สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kun ครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตก็อยู่ที่ Future Park รังสิตนะหลังจากมาประชุมที่กทมก็เลยแวะมาที่ future park รังสิตครับในระหว่างที่พี่กิตเลือกซื้อรถเหล็กมาจอเร็ตอยู่นะก็พอดีไปเจอกับ FC นะถือว่าโชคดีมากๆครับไปเจอกับ FC ครับเดี๋ยวเราไปพบกับ FC ช่องC2Kun ของพี่กิตเลยครับก็คือคุณเอนั่นเอ
ครับสวัสดีครับ
ง โอ้โหคุณเอมาทำอะไรที่ฟิวเจอร์ครับวันนี้
<chuckles> อ๋อมาซื้อรถเหล็กอะครับ
โอ้ยไปจัดอะไรมาครับเนี่ย
อ๋อได้มาแค่
ได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ได้มา2 คันนะครับเพราะว่างวดก่อนจัดไปแล้ว
โอ้เป็นไรครับ โอ้จัดไปแล้วโอ้โห
ได้ของดีไปด้วย
ของดีอันนี้คันนี้อะไรครับเนี่ย
มันอะไรนะจี๊ปอะไรเนี่ย
โอ้จิ๊บแดงนะ
ครับผม
แจมแพ็กสั้นนี่มันกี่บาทเนี่ยแพ็กสั้นนะ
ช่วงจัดรายการตอนนี้89 บาทครับ
89 บาทลด 15% อีกนะ
ครับผม
future park รังสิตอีกคันหนึ่งอะไรครับ
ครับ อันนี้ก็จี๊ปอะไรนะ
จี๊ปแรงเลอร์
แรงเลอร์
โอ้จี๊ปแรงเลอร์สีเหลืองนะ
แรง ยูวิคอนครับ
โอ้ยูนิคอร์นแจมเลยแจมเลย
ครับ
นี่โอ้โหแวะมาจัดบ่อยไหมครับเนี่ย
โอ้ผมจัดไปแล้วรอบที่แล้ว3 คันครับ
สามที่คันไล่อะไรไปบ้างครับเนี่ย
ได้ จี๊ป แล้วก็
มีเอาติสไหม
เอาติสคันหนึ่ง แล้วก็
ดีเฟนเดอร์ป่ะ
ครับผมดีเฟนเดอร์อีกคันหนึ่ง
เด็ดเลยดีเฟนเดอร์นะเด็ดเลยโอ้โห
ผมได้ไปคันหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่เจออีกเลย
แจ ม อ้าวไม่เจออีกเลยเหรอ
ครับผมมันอยู่ในช่วงเทศกาลนะเนาะ
โอ้ โห นะ
ครับ
นี่แจมนะมาเจอกับ FC นะ
ก่อนกลับสิงห์บุรีครับ
โอ้โหนี่ได้เด็ดเด็ดเลยแวะมาจัดอยู่เรื่อยนะอยู่ใกล้โอ้โหผมก็จัดมาเหมือนกันนะเมื่อกี้ที่ไปจัดมานะเดี๋ยวมาดูของผมว่าเด็ดแค่ไหนนะครับคุณเอ๋เดี๋ยวมาดูนะโอเคมาดูพี่กิจจัดอะไรมาบ้างนะมาดูคันแรกอ้าวเหมือนกันไหมครับคุณเอ๋เหมือนกันไหมเนี่ย
เอากลับ มีแล้วครับ
โอ้เหมือนกันเลยนะคันนี้นะ
เหมือนกันเลย เนี่ยอ้าว
เหมือนกันเลย นะ นี่โอ้แต่จัดมาสองคันนะ
เนี่ยเหมือนกันแน่
เหมือนกันได้เลยจิ๊บสีแดงนะอันนี้จัดมาเผื่อนะเผื่อไปแจกในช่องนะ
เออ นะ
แล้วก็ของมาจอเร็ตนะ อีกคันหนึ่งก็ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรอ่ะออดี้สีเหลืองนะ ออดี้สีเหลืองนะครับ แต่พวก Defender นี่ไม่เจอเลยนะ Defender เอาติดขาวแล้วก็ทวิงโก้ปารีสนี่ไม่เจอเลยนะ อ่ะ
ไม่ทันคนอื่นแล้วพี่
ไม่ทันเลยเนาะ
<chuckles>
อันนี้อะไรคุณเอนี่อะไรเนี่ย อะไรฟอร์ดแล็บ F150
ฟอร์ด F1 ฟอร์ดแรปเตอร์ F150
สีดำสีดำสีดำแจมแจมแจมคันนี้ก็แจมมีเยอะ
ครับผม สวยสวยมียังมีอยู่
มีเยอะมีเยอะนะ
ยังพอมีอยู่ครับ
แต่ ไปเจอฮอตวิวมาอีกสองคันนะ นี่
โอ้ตัวนี้ผมยังไม่มีนะเนี่ย
กระบะเชฟวี่ แจมไหม สวยนะ
<chuckles>
สวยสวยสวยนี่คันนี้นะ แล้วก็อีกคันนึงไปเจอมาดิ
โอ้ยงามเลย
นี่โอ้ นี่อะไรนี่อะไรดู
นิสสันสกายไลน์ GTR
โอ้สกายไลน์แจมเลย
R32
คันนี้แจ่มมากเลยนะ นี่แหละครับที่ไปจัดกันมานะมาจัดรถเหล็กมาเจอ FC โดยไม่ตั้งใจนะ คุณเอแห่งสิงห์บุรีครับเยี่ยมเลยนะนะใครเป็น FC อยู่กทมก็เจอพี่กิจได้นะแต่วันนี้จะกลับแล้วครับนี่ดีใจมากว่าเจอ FC คุณเอนะ นะโอเคฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิจด้วยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ